ฉันกลับกล้าลุกขึ้นยืน เมื่อมีมือเธอนั้นยื่นเข้ามา
เนตร เมื่อคืนพ่อพูดแรงเกินไปนะ พ่อขอโทษนะลูกนะ กลับบ้านกับพ่อนะ
เปล่านะเนตรอุ่นไม่ได้บอก
ไม่มีใครบอกพ่อหรอกพ่อมาของพ่อเอง เนตรกลับบ้านกันนะ
ไม่ค่ะ ในเมื่อคุณพ่อเลือกผู้หญิงคนนั้นคุณพ่อก็เชิญไปอยู่กับเขาตามสบาย ไม่ต้องมาสนใจเนตรอีก คุณพ่อลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าคุณพ่อไม่มีลูกอย่างเนตร เนตรไม่ใช่ลูกของคุณพ่อ
พ่อไม่ได้คิดแบบนั้นนะลูกนะ พ่อพูดไปเพราะพลั้งปากเป็นเพราะอารมณ์มาลูก เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะลูกนะ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ จากนี้ไป เนตรจะยืนด้วยขาของตัวเอง จะไม่กลับไปพึ่งพาอาศัยคุณพ่ออีก
ลูก ตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย ลูกยังไม่เคยห่างจากพ่อเลยนะ แล้วลูกจะทิ้งบ้านทิ้งพ่อไปได้เหรอลูก
เนตรไม่ได้ทิ้งคุณพ่อ คุณพ่อต่างหากที่เป็นคนทิ้งเนตร คุณพ่อไม่รักเนตรแล้ว
ไม่จริงนะลูก พ่อยังรักเนตรเหมือนเดิมนะ เนตร พ่อรักลูกนะ นะ กลับบ้านกับพ่อนะลูกนะ นะ
ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ เนตรตัดสินใจแล้วยังไงเนตรก็ไม่เปลี่ยนใจ คุณพ่อให้คนมาขับรถเนตรกลับไปด้วยนะคะ
ทำไมลูกต้องทำถึงขนาดนี้อะเนตร แล้วลูกจะอยู่ยังไงฮะลูก
เนตรดูแลตัวเองได้ค่ะ คุณพ่อรีบกลับไปนะคะเดี๋ยวเมียคุณพ่อจะรอนาน เนตรขอตัว
เนตร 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 เนตรพ่อขอโทษนะลูกเนตร
ใจเย็นๆนะคะคุณพ่อ รอให้ยายเนตรอารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ค่ะ
ขอบใจมากนะอุ่น ที่ช่วยดูแลยายเนตร พ่อรู้ว่าหนูก็กำลังลำบากอยู่ รับเงินนี้ไว้นะ เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายของยายเนตร
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ อุ่นก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากแล้ว ยายเนตรก็ไม่ยอมให้อุ่นรับเงินจากคุณพ่อด้วย ไม่งั้นอุ่นโดนแน่ๆเลยค่ะ
อย่าให้เนตรรู้สิลูก แล้วก็อย่าทำให้พ่อรู้สึกผิดไปกว่านี้เลย นะ ช่วยรับเงินนี้ไว้
งั้นอุ่นจะรับไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อต้องขอขอบคุณอุ่นมากกว่า ยังไงก็ฝากดูแลยายเนตรด้วยนะ
ค่ะ
เจ็บมากไหมเนี่ย มันจะทำเกินไปแล้วนะเด็กบ้าเนี่ย
อย่าว่าคุณเน่เลยค่ะมันเป็นอุบัติเหตุนะคะพี่ชน และตอนนี้เขาก็ออกจากบ้านไปแล้วด้วยเขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะยืนด้วยขาของตัวเองไม่พึ่งพาคุณเทพอีก
อะไรกัน นี่ถึงขนาดออกจากบ้านเลยเหรอ
คุณเทพขอร้องแล้วนะคะแต่ว่าคุณเนตรไม่ยอมกลับบ้านแถมยังคืนทั้งรถบัตรเครดิตบัตร เอ ที เอ็ม คืนทุกอย่างให้คุณเทพหมดเลยนะคะ
ท่าทางเขาจะเอาจริงนะเนี่ย
เป็นเพราะมนแท้ๆเลยอะ
มันไม่เกี่ยวเลยนะมนมนเลิกคิดแบบนี้เลยนะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะทิฏฐิความดื้อรั้นและการอยากเอาชนะของเขานั่นแหละโทษใครไม่ได้หรอก
คุณเนตรเคยใช้ชีวิตสุขสบายมีทุกอย่างพร้อม ออกไปอยู่แบบนี้จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มนเป็นห่วงจังเลยค่ะ
น้องสาวพี่นี่จิตใจดีจริงๆเลยนะ พี่ภูมิใจในตัวมนมากรู้ไหม
ก็มันรู้นี่คะว่าคุณเน่ไม่ใช่คนแย่อะไรทุกอย่างที่เธอทำก็เพราะว่ารักพ่อแล้วก็ห่วงพ่อมากเกินไปเท่านั้นเองอะ
เอาเถอะ พี่ว่ามนไม่ต้องคิดมากหรอกนะเดี๋ยวพี่จะช่วยดูดูให้เอง
จริงๆเหรอคะพี่ชน พี่ชนจะช่วยดูแลคุณเน่จริงๆเหรอคะ
พี่ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะ
มนรักพี่ชนที่สุดเลยค่ะ
เนตร คิดมากอีกแล้วนะ
อุ่น เนตดูร้ายกาจมากเลยใช่ไหม
แต่เคนก็เข้าใจเนตรนะ ไม่คิดว่าเนตรร้ายกาจหรอก
เนตรคงจะเครียดน่ะ เอางี้ไหม เนตรลองไปพบจิตแพทย์ดูไหม อย่ามองอุ่นแบบนี้สิ อุ่นไม่ได้หมายความว่าเนตรบ้านะ แต่บางทีอ่ะการที่เราได้คุยกับใครสักคน มันเหมือนเป็นการระบายออกมาบ้างนะ จริงๆนะ บางทีคุณหมออาจจะมีคำตอบให้เราก็ได้
ค่ะ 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 เดี๋ยวจะเรียนคุณหมอให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะติดต่ออะไรคะ
อืม มาพบคุณหมอค่ะ
หมอ ไออาการแบบนี้มันเข้าข่ายโรคจิตปะวะแล้วไม่มีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเองหรือคิดจะฆ่าตัวตายปะ
ใจเย็นๆไม่ขนาดนั้นหรอกวะ นั่งก่อน ถ้าจะให้รู้ชัวร์ๆนะแกต้องพาแฟนแกมาให้ฉันตรวจ
ไอ้บ้า ไม่ใช่แฟนฉัน
เฮ้ยไม่ใช่แฟนเหรอแต่ดูท่าทางนายเป็นห่วงมากเลยนะ
ก็แค่ญาติห่างๆอะ
แล้วไอ้ที่ว่าห่างอะ ห่างมากไหมวะ
ฮะ ครับ
อืมเดี๋ยวรอสักครู่ เฮ้ยชนวันนี้ฉันมีคนไข้ว่ะเดี๋ยวยังไงแกกลับไปก่อนนะ
ก็ได้ เดี๋ยวคราวหน้าฉันมาปรึกษาแกใหม่แล้วกัน
ได้ได้ เฮ้ยแล้วอย่าลืมพาแฟนมาให้ฉันตรวจด้วยนะ
ไอ้นี่
เชิญคุณแน่ชนกบริบาลพิพัฒน์ค่ะ
คุณ รู้ตัวเหมือนกันนะว่าโรคจิตนะ ก็ดีแล้วแหละมาหาหมอเนี่ยอาการจะได้ดีขึ้นนะ
นายน่ะสิโรคจิตฉันไม่ได้มาหาหมอ
อ้าว แล้วเมื่อกี้พยาบาลเขาเรียกชื่อใครไม่ทราบ
ฉันไม่รู้ เสร็จธุระแล้วฉันจะกลับ
เดี๋ยวสิคุณ คุณจะไม่เข้าไปหาหมอจริงๆเหรอ ผมกลับบ้านให้ก็ได้นะถ้าคุณเขินผมอะ
นี่เรื่องอะไรฉันต้องไปเขินคนอย่างนาย นายเองก็เพิ่งมาพบคุณหมอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ท่าทางจะอาการหนักเนาะ
อาการผมหนักยังไงก็ไม่เท่าคุณหรอกนะ เป็นยังไงอะ เป็นคุณหนูสุขสบายดีๆไม่ชอบ ออกมาอยู่นอกกรงทอง สบายดีไหม
เขี่ยฉันออกจากบ้านคุณพ่อได้แล้วเนี่ย จะถากถางฉันยังไงก็เชิญสมใจพวกนายแล้วนี่ เชิญมีความสุขใจพอ
คุณ เดี๋ยวสิคุณคุณ
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง
ยอมแพ้ซะบ้างมันก็ไม่ถึงกับตายหรอกคุณ